เอาละครับวันนี้ผมจะมาเล่าประวัติ Kirara ตั้งแต่อดีตที่เคยเป็นลูกแมวน้อย จนกลายเป็นสาวน้อยโยไคนักส่งของที่น่ารักที่สุดในอินาซึมะสำหรับสายเปย์ Genshin ผมขอแนะนำร้านของเพจพ่อมด Clever Pay เพจนี้เขาเติมโดยใช้แค่ ยู ไอ ดี โดยไม่ขอ ไอ ดี pass ใดๆจากผู้เล่นทั้งสิ้น ปลอดภัยหายห่วง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน แถมยังถูกกว่าเติมเองอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ทางเพจพ่อมดยังจัดโปรโมชั่น โดยใครที่นำ Code ส่วนลดใน description ของคลิปนี้ ไปแจ้งแอดมินตอนใช้บริการจะมีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลมีดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมฟ้าขาวไวท์สกายคลิปต่อไปผมจะตัดช่วงต่างๆออกแล้วเล่าแบบยาวๆไปเลยนะคุณผู้ชม แต่ยังมีพูดถึงเกี่ยวกับความสัมพันธ์อยู่ครับ ไปเริ่มกันเลย แมวพเนจรบนชายคา พนักงานส่งของบริษัทขนส่งโคมานิยาเอ็กเพรส เนโกมาตะตนหนึ่งที่รักในงานของตัวเองและโหยหาสังคมมนุษย์ Kirara เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมครับ กลุ่มดาวอาเซลล่า vision ธาตุไม้ อาวุธดาบเหล็ก งานอดิเรก Kirara ชอบไปส่งพัสดุในที่ต่างๆมากครับ ถ้าได้ไปส่งในที่ที่ไม่เคยไป น้องจะตื่นเต้นจนนอนไม่หลับเลย ตอนเด็ก Kirara เห็นแต่ป่าไม้พุ่มหญ้า พอได้ไปส่งของที่แปลกตาน้องเลยชอบมากนั่นเอง อาหารที่ชอบ ตอนที่ยังเป็นแมวน้อย เธอจะชอบข้าวที่ยายจ๋าทำให้มากที่สุดเลย ตอนนี้ชอบซาชิมิ platter ปลาสดเนื้อเด้งเสิร์ฟตรงหน้า ที่เอาแบบไม่ต้องถอดเกล็ดออกด้วย ทุกครั้งที่ Kirara แทะหัวปลา เจ้าของร้านก็จะมองเธอด้วยสายตาแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ด้วยนะ ส่วนอาหารที่ไม่ชอบ Kirara ไม่ชอบกินปูครับ เพราะครั้งหนึ่งตอนไปจับปูตรงชายหาด เธอเคยโดนปูหนีบหางจนร้องลั่นหางแทบขาด แล้วอีกอย่างที่ไม่ชอบก็เพราะปูมีเนื้อน้อยกระดองก็หนา ใช้กรงเล็บง้างก็ไม่ออก น้องก็เลยไม่ชอบไปเลยครับ Kirara เธอเป็นโยไคแมวน้อยสองหางที่เรียกขานกันว่าเนโกมาตะนะครับ น้องเคยเป็นแมวตัวน้อยน่ารักที่ล่อนเล่ไปทั่วอินาซึมะ จนวันหนึ่งมีคนรับน้องไปเลี้ยง ต่อมาพอมีพลังโยไกมากขึ้น Kirara ก็เลยแปลงเป็นมนุษย์ได้นั่นเองครับ ตอนแปลงเป็นมนุษย์ Kirara ไม่ได้ใส่รองเท้านะคุณผู้ชม นั่นเป็นเท้าของน้องเลย ถึงจะเสกเท้าให้เป็นเหมือนมนุษย์ได้ด้วยพลังโยไก แต่ Kirara ก็ชอบอุ้งเท้ากับกรงเล็บของแมวมากกว่า เพราะมันทำให้เดินเหินได้อย่างสะดวกสบาย เวลานักเดินทางจะมาลองลูบๆเท้า น้องยังหนีเลยนะ แล้วบอกว่ามันจะกระจี้ จังหวะนี้ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะคุณผู้ชม ส่วนหางทั้งสองของน้อง Kirara ไม่ได้ห้ามจับด้วยนะ เคยบอกให้นักเดินทางลองจับด้วย Kirara ชอบอยู่ในสังคมมนุษย์ตั้งแต่ยังเด็กนะครับ แต่มันจะมีกฎเกณฑ์ที่น้องไม่ชอบด้วย อย่างเช่นไม่สามารถนอนบนชายคาได้ จับปลาสวยงามในสระไม่ได้ แล้วก็ไม่สามารถลับเล็บไปทั่วได้ แต่ถ้ากลับมาร่างแมวน้อย เรื่องลับเล็บไปทั่วจะไม่มีใครสนใจนะครับ ก็เพราะเป็นแมวไง Kirara ก็เคยกลับร่างแมวบ่อยๆนะคุณผู้ชม แต่ยาเอะเรานี่แทบไม่เคยแปลงให้ใครเห็นเลยนะ เห็นแต่ใน fan art เนี่ย เกี่ยวกับงาน Kirara ทำงานบริษัทขนส่งโคมานิยะเอ็กเพรสที่ชาวอินาซึมะยกย่องให้เป็นบริษัทขนส่งน่าเชื่อถือที่สุดถ้าถามทุกคนว่าประทับใจอะไรในบริษัทนี้ทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าประทับใจสาวน้อยแสนน่ารักคนหนึ่งที่มีหางยาวๆสองหางดุกดิกไปมาอยู่ข้างหลังพอมีคนรับพัสดุ Kirara จะมีความสุขมากโค้งคำนับให้ทุกคนจนหลายคนเอ็นดูในความน่ารักของน้องเลยครับแล้วถ้ายอมสละเวลาเล็กน้อยไปรีวิวให้คะแนนห้าดาวที่กระดานข้อเสนอแนะหรือให้ขนมน้องก็อาจจะได้เห็นสาวน้อยโยไคที่ตื่นเต้นดีใจจนตาเป็นประกายส่ายหางดุกดิกไปมาอย่างมีความสุขด้วยแต่บริษัทขนส่งมีกฎห้ามไม่ให้พนักงานส่งของมีผลประโยชน์ส่วนได้ส่วนเสียกับลูกค้านะครับ Kirara เลยทำกล่องเล็กๆดัดแปลงทีละกล่องเพิ่มการตกแต่งที่น่ารักทำให้สวยกว่าเดิมแล้วเอาไปวางไว้หน้าประตูบ้านของคนที่เคยให้ของน้องจนครบเลยการจัดส่งพัสดุของ Kirara แต่ละครั้งก็เป็นเหมือนสมบัติล้ำค่าของเธอที่ได้พาเธอไปยังที่ต่างๆได้เจอผู้คนใจดีมากมายเวลาว่าง Kirara ก็จะไปดูพัสดุตกค้างของโกดังตรวจสอบว่าทำไมถึงส่งไม่ได้อย่างพวกที่อยู่ผิดผู้รับย้ายบ้านหรือชื่อผิดเวลา Kirara เห็นของที่ไม่ได้ส่งเธอจะอึดอัดอย่างมากครับเหมือนตอนที่ก้างปลาติดคอน้องเลย Kirara เลยเริ่มบันทึกข้อมูลของบรรจุภัณฑ์พวกนี้เงียบๆใช้เวลาทำงานและเวลาว่างเพื่อถามเกี่ยวกับผู้รับเหล่านี้ไปพร้อมกันการกระทำที่จริงจังของ Kirara ทำให้ชื่อเสียงของโคมานิยะเอ็กเพรสเฟื่องฟูขึ้นไปอีกหลายคนยกย่องบริการที่จริงจังและมีความรับผิดชอบของที่นี่มากเรียกได้ว่าไม่มีพัสดุไหนที่ไม่สามารถจัดส่งถึงผู้รับได้พอเจ้าของของโคมานิยะเอ็กเพรสรับรู้เขาเลยโต้รุ่งเพื่อออกแบบและมอบตำแหน่งพนักงานส่งของมงกุฎทองให้กับ Kirara ตอนแรกเจ้าของนึกว่าของค้างส่งโดยขโมยด้วยแต่พอรู้ข่าวเลยมาดีใจแล้วยกย่อง Kirara นี่แหละครับสำหรับ Kirara ช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดคือช่วงเวลาที่พัสดุส่งถึงมือผู้รับหลังจากส่งของวันหนึ่งเสร็จเธอก็จะปีนขึ้นไปบนที่สูงชมทิวทัศน์ของเมืองพร้อมกับฟังเสียงหัวเราะของคนที่ตลาดทุกครั้งเวลาแบบนี้เธอจะนึกถึงวันที่เธอยังเป็นแค่ลูกแมวตัวน้อยที่นอนอยู่บนตักหญิงชราฟังนิทานที่มีเนื้อเรื่องแปลกๆและหลากหลายเสมอ เรื่องสำหรับการส่งของ Kirara ยังเคยเจอคนร้ายด้วยนะครับบางทีไปเจอหัวขโมยที่คิดชิงพัสดุคนอื่นพวกโจรจะชอบซ่อนตัวอยู่ริมถนนที่ต้องเดินผ่านเฝ้าดูพนักงานส่งของผ่านไปถ้าอีกฝ่ายยั่วยุไม่ขึ้นหรือมีคนร่วมทางด้วยหลายคนพวกหัวขโมยจะยอมแพ้ไปแต่พอมาเจอพนักงานส่งของอย่าง Kirara ที่ดูอ่อนแอพวกขโมยจะร้องอยู่ในใจเลยว่าเจอโมราก้อนใหญ่แล้วพอ Kirara เดินผ่านมาถึงพวกมันก็จะออกมาจากเงามืดควักมีดออกมาขู่ถ้าเป็นโจรสุภาพหน่อยจะเกลี้ยกล่อมให้เธอทิ้งพัสดุไว้แล้วให้ไปซะแต่ถ้าเจอโจรรีบร้อนมันจะพุ่งเข้ามาแย่งชิงทันทีแล้วถึงจะเป็นโจรประเภทไหนตอนจบทุกคนจะโดนกระทืบยับแบบไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ดีครับเจอ Kirara ใส่โล่แมวชนยับหมดแหละพอเช้าวันต่อมาตรงทางเข้าสำนักเทนเลียวก็จะมีกล่องขนาดใหญ่หลายกล่องวางไว้แล้วเขียนประเภทสินค้าว่าคนชั่วน้องจะเอาไปวางไว้ให้อย่างเงียบๆเลย ต่อไปเป็นประวัติลงลึกของ Kirara กับจุดเริ่มต้นความชอบในสังคมมนุษย์ของเธอนะครับตั้งแต่ที่ Kirara จำความได้เธอก็ล่อนเล่พเนจรอยู่นอกเมืองอินาซึมะเลยครับตอนนั้นยังเป็นลูกแมวน้อยที่ไม่มีชื่อและยังมีแค่หางเดียวเท่านั้นทุกวันต้องตื่นขึ้นมาเพราะความหิวโหยหลังจากนั้นจะออกล่านกกระจอกน้อยออกล่าเจ้าปลาที่สงสัยริมชายฝั่งพอเดินมาเจอกับนักผจญภัยในป่าเธอจะหลบห่างๆแอบดูพวกเขาหยิบอุปกรณ์วิเศษทุกชนิดออกจากเป้ด้วยความสนใจตอนที่นักผจญภัยหยิบหม้อเหล็กออกมาจุดไฟแล้วเริ่มมีกลิ่นหอมลอยมาจากตรงนั้น Kirara ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรเธอก็ตื่นเต้นกับการกระทำทั้งหมดของพวกเขามากครับเหมือนน้องได้เห็นเวทมนต์วิเศษยังไงอย่างนั้นเลยนับจากนั้น Kirara ก็โหยหาอยากจะอยู่ในสังคมมนุษย์ตั้งแต่ตอนนั้นวันหนึ่งจุดเปลี่ยนในชีวิตของเธอก็ได้มาถึงเริ่มจากคืนฤดูหนาวที่หนาวเย็นคืนหนึ่ง Kirara ที่ยังเป็นลูกแมวตัวน้อยๆหนาวจนแทบไม่รู้สึกถึงหางของตัวเองเธอรีบเดินหาที่ซ่อนที่อบอุ่นคิดในใจแค่ว่าเป็นโพรงต้นไม้เล็กๆก็ได้แต่พอเธอเงยหน้าดูก็เห็นแสงไฟอุ่นๆส่องอยู่ไม่ไกลนั่นก็คือบ้านของมนุษย์ Kirara เข้าไปในบ้านมนุษย์เป็นครั้งแรกทุกสิ่งรอบตัวเธอทำให้รู้สึกสงสัยรู้สึกกลัวนิดหน่อยเจ้าของบ้านก็ไม่ได้สังเกตเลยว่ามีลูกแมวน้อยเข้ามาในบ้าน Kirara เลยเดินตรงไปหาที่นอนเดินมุดเข้าไปในกล่องสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงทางเข้าในใจของน้องแมวน้อยคิดแค่ว่าจะนอนอยู่ที่นี่แค่คืนเดียวเท่านั้นแล้วก็พลอยหลับไปพอตื่นขึ้นมาก็พบว่าตัวเองนอนอยู่ในที่อบอุ่นจากกองไฟมีอาหารแมวหอมกรุ่นอยู่ตรงหน้าและมีหญิงชราคนหนึ่งกำลังถักเสื้อไหมพรมอยู่อีกฝั่งหญิงชราคนนั้นบอกให้แมวน้อยกินอะไรสักหน่อย Kirara ที่ตกใจนิดหน่อยเลยลดหางลงมาแล้วก็กินอาหารแมวที่อยู่ตรงหน้าจนหมดมันเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่เธอเคยกินมาแล้วครับและแล้วแมวน้อยก็ได้ใช้ช่วงเวลาฤดูหนาวแล้วฤดูหนาวเล่าในบ้านอันแสนอบอุ่นหลังนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา Kirara ก็เรียกคนที่รับเลี้ยงเธอว่ายายจ๋านั่นแหละครับชื่อ Kirara เธอก็บอกว่ายายจ๋าเป็นคนตั้งให้ตั้งให้ก่อนที่จะมีหางที่สองงอกออกมาแล้วด้วยตอนอยู่บ้านยายจ๋าของเธอก็ชอบเกาคางและลูบหัวของเธอชมดวงตาของ Kirara ว่ามันช่างสดใสและงดงามมากน้องมีความสุขมากที่ได้อยู่บ้านหลังนี้นะครับหลังจากนั้น Kirara ก็อยากอยู่สังคมมนุษย์ชอบเมืองมนุษย์มากขึ้นเรื่อยๆทั้งตลาดที่มีแสงไฟคึกคักชายคาที่กระจัดกระจายเต็มไปหมดทุกอย่างทำให้เธอตื่นตาตื่นใจมากตอน Kirara เป็นแมวน้อยและเพิ่งกลายร่างเป็นเนโกมาตะครั้งแรกเธอได้ใช้พลังโยไกแปลงกายให้เป็นมนุษย์อีกทีแล้วออกสำรวจทุกตอกซอกซอยในอินาซึมะจนถึงหลังคาเทนชูคาคุที่พำนักของท่านโชกุนเลยสำนักเทนเรียวเลยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เธอคุ้นเคยมากที่สุดครับเรื่องกฎที่ว่าอย่าปีนหลังคาบ้านคนอื่นกับเรื่องอย่าไปกินปลาสวยงามในบ่อพวกนี้เป็นกฎที่สำนักเทนเรียวบอกมานั่นแหละครับส่วนวิธีการเป็นโยไกที่ดีในสังคมมนุษย์ยาเอะมิโกะก็เป็นคนสอนเธอเองยาเอะชอบสาวน้อยที่มีชีวิตชีวาและสนใจในตัว Kirara มากครับยาเอะเลยสอนอะไรหลายอย่างให้แบ่งปันประสบการณ์ของตัวเองให้ด้วยและพอรู้ว่า Kirara รู้สึกว่าทุกตอกซอกซอยของอินาซึมะเหมือนกับสมบัติล้ำค่ายาเอะเลยแนะนำให้เธอทำงานที่โคมานิยะเอ็กเพรสแล้วบอกว่าถ้าต้องการหลอมรวมเข้ากับสังคมมนุษย์จะต้องมีงานของตนเองเหมือนคนทั่วไป นี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลย ยาเอะยังบอกเสริมอีกนะครับว่าถ้ามีของส่งมาถึงท่านกูจิยาเอะแห่งศาลเจ้าแกรนารุคามิต้องรีบมาส่งเธอก่อนใครเลยนะยังไม่ทันไรใช้เส้นซะและยาเอะเรา หลังจากเริ่มทำงาน Kirara ก็รักงานที่ทำมากครับเธอไม่อยากกลับไปเป็นโยไคผู้ยิ่งใหญ่ที่ภูเขาแต่ถ้ามีเวลาว่าง Kirara จะวิ่งกลับไปที่บ้านหลังเก่าและวางของฝากไว้หน้าประตูของยายจ๋าถ้ายายจ๋าออกมานอนอาบแดดนอกบ้านพอดี Kirara จะเปลี่ยนกลับไปเป็นรูปลักษณ์เดิมร้องเหมียวเหมียวยังมีความสุขกระโดดขึ้นไปบนตักยายจ๋าแล้วขดตัวออดอ้อนคุณยายของ Kirara ยังไม่รู้เลยว่าลูกแมวน้อยตัวนี้ได้กลายเป็นสุดยอดพนักงานส่งของไปซะแล้วคุณยายแค่รู้สึกว่าช่วงนี้ Kirara ออกไปเล่นนอกบ้านนานสักหน่อยเวลากลับมาถึงคุณยายได้พูดกับแมวน้อยว่าตัวโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะเนี่ยตอนที่เจอในกล่องตอนนั้นยังตัวนิดเดียวอยู่เลยคุณยายลูบหัวของแมวน้อยเบาๆวางไข่มุกแวววาวลงบนอุ้งเท้าของ Kirara แล้วบอกว่านี่คือไข่มุกซันโกะในเรื่องเล่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนเอามาวางไว้ที่หน้าประตูและยังมีขนมอีกนิดหน่อยด้วยคุณยายเริ่มพูดกับตัวเองต่อว่าช่วงนี้ตอนยายตื่นขึ้นมาก็เห็นบ้านถูกปัดกวาดซะสะอาดเอี่ยมอ่องบางครั้งยังมีคนเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ด้วยคุณยายสงสัยว่าจะเป็นไปได้ไหมที่มีลูกแมวบางตัวกลายเป็นโยไคแล้วมาดูแลคนแก่อย่างเธอแล้วทุกครั้งที่ Kirara ได้ยินเรื่องนี้น้องจะทำแค่ยืดตัวอย่างไร้เดียงสาแซงทำเป็นไม่รู้อะไรเลยแล้วส่งเสียงกรนอย่างสบายใจคุณยายที่เห็นแมวน้อยเลยแค่ยิ้มให้หลังจากพูดจบทั้งสองก็เพลิดเพลินกับเวลาพักผ่อนใต้แสงอาทิตย์ต่อไปคุณยายก็แอบรู้เลยครับแต่ Kirara ยังตีเนียนต่อไปจริงๆถ้าดูแลให้ทุกอย่างแบบนั้นเป็นใครก็ต้องสงสัยครับ ต่อไปเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแต่งตัวทั้งหมดของ Kirara นะครับตอนที่ Kirara เข้ามาในเมืองอินาซึมะครั้งแรกเธอจะชอบนอนหมอบริมถนนสังเกตคนเดินผ่านไปผ่านมาเกี่ยวกับการแต่งกายดูว่ามนุษย์ผู้หญิงแต่งตัวกันยังไงพอถึงฤดูใบไม้ผลิเด็กสาวส่วนใหญ่จะเด็ดดอกไม้เล็กๆริมทางมาทัดหูจากนั้นเครื่องประดับแบบพิเศษก็กลับมาเป็นที่นิยมอีกครั้งทุกคนจะแห่ไปชอบสร้อยข้อมือที่กำลังเป็นที่นิยมอันหนึ่ง Kirara ก็ทำตามกระแสทุกอย่างโดยไม่สงสัยอะไรเลยในช่วงที่ Kirara ไปส่งพัสดุให้คนคุ้นเคยที่ชื่อว่าชิโอริภายในประเทศฟอนเทนพอชิโอริเห็น Kirara แต่งตัวอะไรมาก็ไม่รู้เธอเลยสวดไปบทหนึ่งชิโอริเป็นดีไซเนอร์อินาซึมะที่มาเปิดร้านเสื้อผ้าแฟชั่นจนมีชื่อเสียงในฟอนเทนนะครับเธอติดใจกับการแต่งตัวของ Kirara มากยกเว้นรองเท้าอุ้งแมวที่ดูน่ารัก Kirara เลยพูดแบบเขินๆว่านี่ไม่ใช่รองเท้าแต่มันคือเท้าของเธอจริงๆเลย จิโอริรู้สึกเหนื่อยใจมากแล้วไปหยิบกรรไกรกับผ้าลาก Kirara เข้าไปในห้องแต่งตัวทันทีจิโอริพูดแบบซึนๆว่าอย่าเข้าใจผิดล่ะเพราะถ้าคนอื่นเห็นเธอออกจากร้านในสภาพแบบนี้จะต้องขายหน้ามากแน่พอหลังจากตัดเย็บไปสักพักก็ได้ชุดที่ Kirara สวมใส่อยู่ที่เราเห็นจนถึงตอนนี้นั่นเองหลังจากวันนั้นเวลาที่ Kirara ออกไปส่งพัสดุลูกค้าส่วนใหญ่จะถามว่าเสื้อผ้าที่ตัวเองใส่อยู่สั่งตัดจากร้านไหนเพราะแบบนี้ร้านค้าของจิโอริเลยมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลมากขึ้นครับบางคนฝากถามร้านจิโอริด้วยครับว่าจะมีรองเท้าอุ้งแมวขายด้วยไหมเท้าของน้อง Kirara ขายดีซะแล้วคุณผู้ชม ต่อไปสำหรับช่วงเวลาที่ Kirara ได้ vision เป็นครั้งแรก คืนหนึ่งในฤดูหนาว Kirara งีบหลับข้างกองไฟที่มอดดับ คุณยายออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าถ่านที่เหลือก็ดับลง ไม่มีความอบอุ่นหลงเหลือแล้ว Kirara มองเกล็ดหิมะนอกบ้านด้วยความกระวนกระวาย แล้วกระโดดออกไปนอกหน้าต่าง เธอปวดเท้าอย่างมากเพราะหิมะด้านนอก แต่เธอก็ปีนขึ้นไปบนหลังคา มองไปยังทิศทางของเมืองเพื่อหาคุณยาย แต่คืนนี้ไม่มีแสงจันทร์ สภาพแวดล้อมรอบนอกก็มืดสนิท อยู่ๆ Kirara ก็คิดได้ว่ามีต้นไม้สูงมากอยู่แถวนี้พอดี เธอเลยลองปีนขึ้นไปดู ในที่ไกลมากมีบางอย่างเหมือนหิ่งห้อย และนั่นก็คือแสงของเมืองในยามค่ำคืน ช่วงเวลานั้นเองบางอย่างในใจของ Kirara ถูกจุดขึ้น เธอชื่นชอบสีสันในเมืองอย่างมาก พอดูไปสักพักหนึ่งไม่รู้ว่าทำไม ถึงมีพลังที่มองไม่เห็นช่วย Kirara เอาไว้ทำให้เธอหาคุณยายเจอในท่ามกลางแสงไฟที่วูบไหวเพียงแวบเดียว พอเธอกลับไปที่พื้นอย่างราบรื่น เมฆก็เปิดออกให้แสงจันทร์สาดส่องลงมา เผยให้เห็นว่าเงาบนพื้นมีสองหาง พลังโยไกของเธอได้ตื่นขึ้นมาแล้ว ตัดมาทางฝั่งคุณยายที่ติดอยู่ในบ้านพักแห่งหนึ่งเพราะหิมะตก และคุณยายก็กำลังจะรีบกลับบ้าน เจ้าของที่พักเลยถามว่าจะไม่ค้างคืนที่นี่เหรอ หิมะเพิ่งหยุดตกเองนะ คุณยายเลยได้ตอบกลับไปว่า ที่บ้านยังมีลูกแมวรอให้ฉันกลับไปอยู่นะ เจ้าของที่พักเลยอาสาไปส่ง แต่จู่ๆก็มีเสียงเด็กสาวดังมาจากด้านนอกประตู เจ้าของที่พักและคุณยายออกไปดูด้วยกัน เลยพบว่าเสียงนั้นคือสาวน้อยที่มีสองหางส่ายไปมาอยู่ข้างหลัง พร้อมกับมี vision ที่ส่องประกายห้อยอยู่ที่เอวนั่นเอง พลังของน้องได้ตื่นขึ้นพร้อมกับ vision เลยครับ ร่างมนุษย์คุณยายก็เคยเห็นแล้ว แต่ Kirara ยังไม่เคยบอกเต็มปากว่าตัวเองเป็นลูกแมวของคุณยายนั่นเอง สุดท้ายมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์คนอื่นๆ เกี่ยวกับยาเอะมิโกะ ตอนแรกที่ Kirara เป็นโยไคน้องใหม่ เธอก็เกรงกลัวยาเอะเพราะยาเอะเป็นถึงโยไคผู้ยิ่งใหญ่ แต่พอมาเจอยาเอะครั้งแรก Kirara เลยเห็นว่ายาเอะใจดีเป็นมิตรมาก สอนความรู้ที่เป็นประโยชน์มากมายให้ด้วย อย่างมารยาทในสังคมมนุษย์ การปฏิสัมพันธ์กับผู้คนและการทอดเต้าหู้ เรื่องสุดท้ายไม่ต้องรู้ก็ได้เนาะ อันนี้เป็นสิ่งที่ยาเอะอยากกินเอง ทางยาเอะก็บอกว่าช่วงนี้มีโยไคสนใจสังคมมนุษย์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีเลย เพราะยาเอะชอบรุ่นน้องที่ยอมจ่ายเงินเลี้ยงข้าวแต่โดยดีอยู่แล้ว เดี๋ยวเป้าหมายชัดเจนจังเนาะยาเอะเราเนี่ย แล้วพอมาพูดถึงโชกุน Kirara เคยเอาพัสดุไปส่งเทนชูคาคุด้วยครับ ของที่ส่งให้โชกุนจะมีหีบห่อที่สวยงาม ข้างในห่อสามชั้น ข้างนอกก็ห่ออีกสามชั้น แถมบางทียังมีกลิ่นหอมๆออกมาด้วย บางที Kirara ก็ต้องอดใจกับของในกล่องด้วยนะคุณผู้ชม ยิ่งเป็นของโชกุนด้วยแล้วของดีแน่ๆครับต่อไปเกี่ยวกับคุโจซาระ ตอนนี้ Kirara กับซาระยังไม่ค่อยมีอะไรกันมากครับ เพราะ Kirara ก็อยากจะคุยกับท่านเทนงุผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน แต่เธอก็เป็นถึงนายพลแห่งสำนักเทนเลียว จนถึงตอนนี้ Kirara ก็มองซาระจากที่ไกลๆเท่านั้น อยากจะถามเกี่ยวกับปีกของเธอมาก แต่ก็ไม่กล้าถามครับ เอาจริงๆก็อยากจะเป็นเพื่อนนั่นแหละครับ แต่ไม่กล้าเข้าไปพูดด้วย ทางซาระเองก็รู้สึกสายตาแปลกๆจากที่มืดมองมาหาเธอเหมือนกัน แต่พอเธอหันไปดูมันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พอนักเดินทางบอกว่าเป็นเนโกมาตะตนหนึ่ง ซาระเลยคิดว่าถ้ามีธุระอะไรกับเธอก็แค่บอกชื่อมาตรงๆก็พอแล้ว ต่อไปสำหรับเฮโซ เมื่อก่อน Kirara รู้จักเฮโซนะครับ พอเขารู้ว่า Kirara เป็นเนโกมาตะ ตอนนั้นเขาก็เลยขอให้ช่วยตามหาแมวที่หนีออกจากบ้าน ตอนแรก Kirara ก็ยินดีจะช่วยนะ แต่หลังจากได้ยินเจ้าเหมียวบอกว่า ก็แค่อยากออกไปเดินเล่นข้างนอกแค่นั้นเอง พอกลับไปก็เบื่อนี่นา ได้ยินอะไรแบบนั้น Kirara ก็เลยใจอ่อน เธอไปโกหกเฮโซว่าไม่เจอเจ้าเหมียว แต่เฮโซดันจับได้ซะงั้นว่า Kirara โกหก เฮโซเป็นนักสืบที่จับผิดคนเก่งอยู่แล้วนะครับ แล้ว Kirara ตอนโกหกจะเป็นยังไงเลยครับ เลิ่กลั่กแน่นอน มาพูดถึงเกี่ยวกับชิโอริ ตอนนี้ยังไม่มีภาพเธอออกมาเพราะอยู่ฟอนเทนครับ เดี๋ยวพอได้ไปได้เจอแน่นอน จิโอริใจดีกับ Kirara มากครับ เมื่อก่อน Kirara จะเห็นเธอเดินทางไปศึกษาวิธีการทำและการจับคู่สีผ้าบ่อยๆ ทั้งสองรู้จักกันอย่างยาวนาน ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันนั่นแหละครับสำหรับอิโตะ Kirara รู้สึกแปลกใจนะครับว่าอิโตะเป็นโอนิแต่คุ้นเคยกับมนุษย์มาก แล้วก็ยังมีแก๊งเป็นของตัวเองอีก จนเธออยากจะไปขอคำแนะนำจากอิโตะเลย แล้วอิโตะจะให้คำแนะนำอะไรเลยครับ ก็คงชวนมาแข่งเหมือนเดิมอะคุณผู้ชม Kirara ยังมีคนรู้จักอีกหนึ่งนะครับอยู่ฟอนเทนที่ชื่อลินนี่ เป็นนักมายากลของที่นั่นเลย ถ้าเราได้ไปฟอนเทนก็อาจจะเจออะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับโอเคก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับประวัติของโยไกสาวเนโกมาตะ Kirara ภาษาญี่ปุ่นจะออกสำเนียงแบบนี้นะครับ Kirara แต่ผมเรียก Kirara ก็เพราะว่ามันพูดง่ายกว่าเนาะมันพากง่ายกว่า โอเคในกิจกรรมเกมกลเจ็ดอัจฉริยะล่าสุด เราก็ได้เห็นความน่ารักของ Kirara ในเนื้อเรื่องแล้วนะครับ น้องก็ไปส่งของทุกที่เลยนะ เจอกับเดีโอนาด้วย Kirara เข้าใจผิดว่าเดีโอนาเป็นแมวโยไกแต่จริงๆเป็นตระกูลของเดีโอนาเอง หลังจากนี้เราก็ได้เห็นอีกหลายที่แน่นอนครับ คลิปนี้ผมลงก่อนเนื้อเรื่องกิจกรรมที่สองมานะคุณผู้ชม ผมเลยยังไม่ได้สรุปอะไรเกี่ยวกับตัวน้อง Kirara ในกิจกรรมนี้ครับ นักเดินทางตอนนั้นก็ยังไม่รู้จัก Kirara แค่เดินผ่านกัน แต่ต่อไปผมเชื่อว่าเราจะได้มาเป็นเพื่อนกันแน่นอน รอจับหาง Kirara เลยดีกว่าครับ ไม่ใช่แล้ว โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะเราจะได้มาเจอกันในคลิปหน้าแน่นอน ต่อไปก็จะทำพวก Honkai Star Rail เรื่อยๆครับ แล้วก็ Genshin Impact ทุกตัวละครกับเนื้อเรื่องต่างๆ ก็รอชมกันได้เลยนะคุณผู้ชมฟอนเทนจะเข้ามาผมจัดเต็มแน่นอน ประวัติเทพน้ำต้องมาเลยครับ แต่เทพลมผมยังไม่ได้ทำเลยนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย